สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ยิงแอดแบบมือถือนะครับ โดย การมีส่วนร่วมนะครับ เลือกโพสต์ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ยิงแบบ การมีส่วนร่วมนะครับ โอเค ไปที่แอปโฆษณานะครับ แล้วก็กดสร้างโฆษณาครับ แล้วก็เลือกการมีส่วนร่วมกับโพสต์ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอาโพสต์ไหนมายิงนะครับ ก็สมมติเลือกโพสต์นี้นะครับ เวลาเราเลือกเนี่ยนะครับ ให้กด วงกลมนะครับ ด้านหลังโพสต์นะครับ จากสีขาวมันจะเป็นสีน้ำเงินนะ จากนั้นกดมุมขวาล่างครับ เพื่อไปหน้าถัดไปครับ ตึ๊บ แล้วก็หน้านี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้เลือกสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ อ่า ที่เราต้องดูก็คือนะครับ รวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้นะครับ กดเข้าไป ปกติแล้วจะเป็นประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าใครไม่เป็นประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขแล้วก็ลบ นะฮะได้ แล้วก็พิมพ์ นะตำแหน่งที่ตั้งใหม่ได้เลย โดยตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ก็เช่นสมมุติพิมพ์กรุงเทพ กรุงเทพต้องพิมพ์กรุงเทพมหานครนะครับ อ่า เสร็จแล้วจะขึ้นกรุงเทพเยอะเลยนะครับ ให้เลือกตรงที่มีคำว่าเมือง อ่า เลือกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตกลง นะครับ ใส่ที่ตั้งที่สองได้นะครับ เช่น อ่า ปทุมธานี มีไหม อ่า ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปทุม ไม่มีก็อย่างนี้ครับ ถ้าไม่มีก็เอารหัสไปรษณีย์มาใส่ก็ได้ครับ หรืออย่างเช่นนี่ อย่างนี้ นะครับ ถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็มันจะมีคำว่าเมืองนะครับ คือถ้าเขาเจอเนี่ย เขาจะขึ้นคำว่าเมืองเลย แต่ถ้า ไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับ ก็อาจจะใส่รหัสไปรษณีย์ได้ เช่น อ่า อย่างนี้ แล้วดูให้มันมีคำว่า ที เอช นะครับ ที เอช ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบนครับ จากนั้นนะครับ เลือกอายุนะครับ อายุตรงนี้เนี่ย ผมเป็นเกณฑ์หลักไว้ก่อนเลย นะครับ คนที่เล่น Facebook เยอะที่สุดในประเทศไทยคือช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า แต่เวลายิงอาจจะไม่ต้องกว้างขนาดนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า หรือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ได้หมดนะครับ โอเค แล้วก็เลือกเพศครับ จากนั้นรวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์นะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็เซิร์ชจากช่องนี้ได้เลยนะครับ เช่นกาแฟ นะครับ อ่า หรือ การขาย อ่า หรือ โฆษณา เนี่ยการโฆษณาออนไลน์นะครับ วิธีเราวิธีเลือกก็คือกดเครื่องหมายบวก นะให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะ อันนี้คือถือว่าเลือกแล้วนะครับ อ่า เอเจนซี่โฆษณาอ่า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ถือว่า เดี๋ยวนะครับ อืม นะครับ โฆษณา อะไรเงี้ยครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบน นะครับ เออ อันนี้ก็คือเลือกแล้ว การโฆษณาออนไลน์ เอเจนซี่โฆษณา การโฆษณานะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับ ตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ภาษานั่นเองครับ ต้องพิมพ์ เอ่อ พิมพ์คำว่าภาษาไทยนะครับ เพราะไม่งั้นคุณจะเจอภาษา เอ่อ ชาวเพื่อนบ้านนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งครับ กดแบ็กกลับมาครับ อ่า หน้านี้ถือว่าจบเนาะ จบแล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบนครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ไปหน้าถัดไปครับ กดมุมขวาล่างนะครับ แล้วก็ อันนี้งบประมาณนะครับ จะใช้ต่อวันก็ได้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือตลอดอายุการใช้งานก็ได้นะครับ เช่น สมมติ ห้าร้อย บาท อ่า ใช้เวลา ห้า วันเนี่ย ตรงนี้นะครับ ห้า วันนะครับ จะ หก วัน ห้า วันได้หมดนะครับ แล้วก็แค่นี้เลยครับ ก็กดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็กดสั่งซื้อนะฮะ อ่า เป็นอันจบนะครับ โอเค